แล้วมาแล้ว
แขก
พี่เกตพี่เกตแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหาแขกก่อนได้ยินเสียงปะแป๊บนึงนะ
อ๋อ ได้ขอเล่นกับแขกแป๊บนึงขอคุยกับแขกหน่อยอยากคุยกับแขก อยากคนเขารอคุยกับแขกอยู่
แต่คนมันยังไม่เยอะเลยคนโฟมไม่เยอะอ่ะคนโฟมลงจาก
คนดูเยอะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เยอะคนดูเยอะค่ะพี่เก
ของ เขาลงของเจมแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็มา
อยู่ไหนอ่ะ
แบตจะหมดแล้วอ่ะ
ต่อสิช้าสิ
ที่เสียบชาร์จอยู่ไหน ทุกคนขอไปชาร์จแบตก่อน อยู่ตรงนี้ แมนยูโดนนำแล้วว่ะ
แต่เราเป็น friend กันแล้วนะ เขายังไม่ขึ้นไง
แขกเล่นเป็นหรือเปล่าโฟม
ใช่ใช่โฟมก็คิดอยู่ว่าเขาเล่นเป็นหรือเปล่า
ทุกคนลองเดาดูว่าแขกเป็นคนที่เล่น TikTok ไม่เป็นแล้วเขาคนนั้นจะเป็นใคร
TikTok ไม่เตือนหรอ TikTok ไม่เตือนแล้วจะไม่เข้ามาเล่นแล้วนะ TikTok โอ้โทษโทษ I love TikTok I love TikTok
แป๊บนึงนะ
อย่าเพิ่ง พี เค นะคะอยากคุยเย็นมาดิคุยมาถามมาพี่ก็อยากคุยกับหนูหนูเหมือนกัน
หนูหนู
นักเรียนไปเรียนเอ้ย
อันนี้คือคนดูตอนนี้
วันนี้เจมผมไปเรียนมานะเจมโฟมพี่ไปเรียน พี่ไปเรียนเกี่ยวกับ
เออไปเรียนวิ่งมาใช่ไหม
เรื่องของการวิ่งมา ใช่แบบไปเรียนกับอาจารย์เอกวิทย์ที่เป็นโค้ชสอนทีมชาติอ่ะ
ผมผมเพิ่งเห็นว่าไฟไฟอันนี้มันเหลืองอยู่นะเนี่ยแป๊บนึงนะผมขอปรับก่อน
เกือบ เฮ้ยมีคนบอกว่าคุณแอนทองประสม
มีคนถ่ายถ่ายว่าเต้ยแอน โบอเล็ก
ทายว่าพี่อาเล็กที่ไหน
แล้ววันนี้พี่บอยไม่วะไม่วันนี้พี่บอยไม่ไลฟ์หรอ
พี่ว่าน่าจะไลฟ์ไปแล้ว แมนยูขอร้องอย่าแพ้ได้บ้างเสมอก็ยังดีขอร้องอ่ะ
วันนี้กับอะไรอ่ะพี่เกดแมนอยู่กับอะไร
วันนี้ไม่ค่อยมีผลวันนี้เจอวูฟ
อ๋อ เราจะไปดำน้ำกันแล้วนะตื่นเต้น
ใช่ ใช่เราจะไปดำน้ำกัน อาเล็กแข่งบาส
แต่วีค แต่วีคนั้นเขาบอกว่าไอ้วีคที่เราจะไปคือฝนตกทุกวันเลยอะ
ก็อยู่บนเรือ
เจอหลามวานเจอหลามวาน
เจอหลามวานนะเขาว่าหลามวานมากินแพลงก์ตอน
ใช่เวลาฝนตกฉลามวาฬเข้า
ทุกคนกดใจส้มให้หน่อยนะคะ
เอ้ยลืมกดใจส้มนะ
ทุกคนกดใจส้มให้ด้วยนะครับ
กดใจส้มให้หน่อยนะคะ อันไหนคือใจส้ม
โฟมกดใจส้มแล้วมันเป็นยังไงอะ
เขาบอกก็ไม่ใช่หมายถึงว่าจำนวนใจส้มใจส้มทุกคนไปอธิบายพี่เกดหน่อยโฟมไม่รู้
โอ้โห คุณแป้งขอบคุณครับ
เอ้ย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  เอายังไง
เออ อะไรอะไร
มาแล้ว
เฮ้ ย
แขกรับเชิญของเรา
ปรบมือฮะปรบมือฮะ
ตื่นเต้นอ่ะ
พี่แอนสวัสดี
วันนี้แขกรับเชิญหลายคนเหรอคะวันนี้
แม่คือแขกรับเชิญพิเศษวันนี้
พี่แอนคือแขกรับเชิญของวันนี้
มีอะไรบนหัวกันเต็มไปหมด
<laughs> เดี๋ยวแม่ก็มี
เฟิร์สอธิบายดิพี่
เย้พี่แอนเขาเขา
โฟมอธิบายดิ
พ่อเอาพ่อเอาเก้าอี้ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แอนพี่แอนเล่น TikTok มานานหรือยังผมเพิ่งเล่นเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว
ไม่ตรงกลางเลย โหแม่ที่เน็ตแม่สัญญาณที่บ้านโอเคไหมเนี่ย เน็ตเน็ตสัญญาณบ้านแม่โอเคไหม
ไม่กล้าจับเลยเลยอ่ะกลัวโทรศัพท์เลื่อน ทำไมมัน delay อ่ะ
แต่แม่ แต่แม่เสียงชัดอยู่นะ
เออ
เปิดโลกแม่มาก
ชัดไหม
พี่แอนพี่แอนเล่น TikTok มานานหรือยังครับหรือว่าเพิ่งเล่น เจมส์เคลียร์กับพี่แอนหน่อย
ต้องไม่เล่นบ้างแต่ไม่เคยไลฟ์เนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ย
แม่แม่ผมขอถามก่อนแป๊บนึงนะคือตอนเนี้ยแม่นั่งอยู่ในจุดที่สัญญาณมันมันมันคือมันถึงใช่ไหม สัญญาณ Wi-Fi แม่
ไม่น่าถึงสัญญาณไม่น่าถึง
ก็บอกแล้วว่ามันห้องมันรก
ไม่ใช่
ไม่ สัญคือสัญญาณเน็ตแม่มันถึงใช่ไหม
มุมอับนิดนึง
มันคือมันมุมอับไหม
มันถึงแต่ว่าจุดที่พี่แอนไปนั่งอ่ะคือมันเป็นจุดที่ด้านหลังเคลียร์ที่สุดแล้วก็สัญญาณ
เห็นสิ
Wi-Fi น้อย
ทุกคนบอกว่า delay มากพี่แอนเขาบอก
ไม่รู้
delay มาก
ตั้งกับพื้น
ทุกคนบอ
พี่แอน
ก็ได้อะ
กว่าแม่เติมเน็ตก่อนนะพี่แอนทุกคนเขาพูดอย่างเงี้ย
แม่คือแม่ต้องเติมเน็ตก่อนตอนเนี้ย
ทุกคน
แม่แม่คือแม่บอกมาว่าใจเย็น
เน็ตเต็ม
แม่มีหัวใจสีส้ม
ได้ยัง
ชอบอ่ะ เชื่อป้าคิดไว้คิดไว้ไม่มีผิดเลยว่าพี่แอนมาไลฟ์ครั้งแรกจะต้องเป็นแบบนี้
มันคืออะไร
<laughs>
<laughs> เป็นทุกคนเนาะ
เออจริง
น่ารักมากเลย
โทรศัพท์ก็
โอ้โห
โอ้โหแม่
โอ้โห iPad ก็มา
แม่ แม่เอาให้เห็นหน้าก่อน
แม่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแม่ แม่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 เวลาเวลาตั้งกล้องอ่ะช่วยช่วยโฟกัสหน้าให้อยู่ตรงกลางโฟกัสหน้าตรงกลางแม่โฟกัสหน้าตรงกลางหมายคือหมายถึงว่า
เอาหน้าให้อยู่ตรงกลาง
คือแม่ต้องเอาหน้าอยู่ตรงกลางไม่ไม่
<laughs>
ทุลักทุเล production มาก
เกือบเกือบแล้วแม่เกือบเกือบดี
ฟังแอนก่อน
ฟังแอนก่อนฟังพี่แอนก่อนทุกคนฟังพี่แอนพี่แอนพูดเลยครับ
อ่ะ
อ้าว เราบอกว่าโทรศัพท์มันตกน้ำ
อ๋อ
อันนี้คือมัวหรือแม่ไม่ได้เช็ดกล้องอ่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยแอนก็เลยแชร์แอนก็มา ฮะ อะไรนะ
พี่แอนบอกว่าโทรศัพท์ตกน้ำใช่ไหมพี่แอนโทรศัพท์ตกน้ำ
แล้วยังไงต่อนะ
ทุลักทุเล แม่
ตอนเนี้ยเอางี้ยังไม่ต้อง เป็นอะไรเอาเป็นว่าได้ยินเสียงแอนชัดมันยังดีเลยอยู่ไหมแอนว่าไม่นะ
มัน
มันขาดขาดให้หายตอนนี้ครับ
เพราะว่า
ใช่
เพราะว่าแม่พูดไก่กองปะ
แม่เอากล้องใกล้หน้าได้ไหม แล้วค้างจังหวะไหนไม่ค้างนะแล้วค้างจังหวะหน้าใกล้กล้องด้วย
ชอบอ่ะ
เออเอออ่ะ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 
อ่าโอเคได้อ่ะได้ได้อ่ะ
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีมุมนี้พี่แอนมุมนี้ดี
โอเค
แล้วเสียงแม่ไปไหนเนี่ย
แม่แม่เอ่อ เสียงแม่หายไปไหนอะ แม่มีหูฟังไหมหูฟัง แม่คือแม่มีหูฟังไหมแต่แม่ใส่หูฟังก็ได้ใส่หูฟัง
มีคนบอกบูลลี่แม่แล้วหนึ่ง
AirPods AirPods
พี่เจว่าหนักแล้วพี่แอนหนักกว่า
AirPods
ชอบอ่ะ
ไปไปเอาก่อนไปเอาก่อน
ครับโอเคทุกคนก็คือพี่แอนก็ไลฟ์ครั้งแรกนะครับผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเลยครั้งแรก แต่ว่าพี่แอนบอกว่าโทรศัพท์ตกน้ำมาใช่ปะ
เออเมื่อกี้พี่แอนบอก ถ้าพี่แอนอะไรนะ
<laughs> พี่แอนปิดโดนไมค์หรือเปล่าไม่ไม่น่านะ
แม่แอนสู้
แต่ของพี่แอนดีกว่าของลุงบอยใช่ใช่
เออ
พี่บอยนี่
ได้ยินป่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
โอเคเลยแม่
เยี่ยม
ๆพี่ๆพาแม่ลำบากมากเขาบอก
นี่มันอะไรสีส้มๆบนหัวพี่เนี่ย
พี่แอน
มันจะ
อันนี้คือกล้องคือกล้องของแม่เนี่ยเป็นแบบ Handycam สมัยก่อนเหรอที่แม่เอามาตั้งเนี่ยหรือมือถือแม่เนี่ย
คือด้วยความที่พี่ไม่สามารถตั้งขาที่พี่มีอยู่ในตอนนี้ได้พี่เพิ่งกลับบ้านมาเพราะว่าพี่อะชาร์จแบตในแบบที่มันเป็นแบบ
เพราะว่า อ๋อ
ไอเนี่ยดูดอะไรอะแม่เหล็กอยู่อะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
เข้าใจไหมมันก็เลยตั้งไม่ได้มันก็เลยต้องหาที่ตั้งที่นั่งตั้งได้ก่อนตอนนี้ไม่มีเวลาไปหยิบขาตั้งไม่มีอะไรเลยก็โทรบอกให้รีบรีบรีบ
ไม่เหลือแล้วเหรอ อ๋อเอ็นดูแม่มาก แล้วพี่แอนลงไปนั่งอะไรตรงนั้นอ่ะ
ของแม่
ก็บอกว่ามันคุกเข่าอยู่ <laughs> มันเมื่อยเข่า
อ๋อ เก้าอี้แม่แม่ต้องไปหาเก้าอี้ก่อนเพราะเพราะมันยาวมันยาวแม่
โอ้ยไปหยิบเก้าอี้อีกเออ
แม่หาเก้าอี้
รอแป๊บนึง
<laughs> เออชอบชอบอันนี้
ทุลักทุเล production จริงๆ
โอ้ยต้องทำทุกอย่าง
เขาคือเขาเรียกว่าไลฟ์คุณภาพอันเนี้ย
อ่ะสักหน่อยสักหน่อยให้พี่แอนได้รู้จักเปิดโลก TikTok ให้พี่แอนไงในวันนี้
ไม่เพราะทุกทีมีคนเซตให้พี่แอนไงวันนี้พี่แอนต้องมาเซตเอง
ใช่ใช่วันนี้เขาต้องทำเอง
วันนี้ต้องทำเองไงพี่แอนวันนี้เราต้องทำเองเพราะปกติเราเป็นผู้จัดนะพี่แอนคนก็ทำทุกอย่างให้เราถูกไหมวันนี้เราต้องมาจัดตัวเอง
ถูกต้อง
ทุกคนกดไลค์กดใจส้มให้โฟมหน่อยนะคะ
ถูกต้อง อ่าได้ยัง
ได้พี่แอนได้โอเคดีขึ้นดีขึ้น
อะไรวะแอนก็ดูตัวเองปกติพวกคุณเห็นแอนแบบไหนกันวะ
มันมันอยู่ไกลๆนิดนึงพี่แอนโอเคเนี่ยเนี่ยอันนี้
อ๋อ
อันนี้ดีอันนี้ดีพี่แอนอันนี้ดีอ่า
โอเคโอเคเกตแหมได้ข่าวว่าเล่นไม่เป็นแล้วทำไมล่ะดู
แม่
ไม่พี่ผมเพิ่งเล่นก่อนพี่ประมาณแบบเดือนหนึ่ง
คล่อง
ก็ไอโฟนโฟนชวน
เหรอ
อืม
ใช่
เหรออ่า
ใช่ครับ
อะไรมีคนบด่าแอนว่าเฟอร์ฟัน <laughs> เอ๊ะหรือเขาว่าโฟม เอ๊ะหรือเขาชื่อหรือชื่อเขานะ เอ๊ะพี่ต้องรับแอคยังไงบอกด้วยนะนี่ไม่กล้าแสดงอารมณ์อะไรเลยนะเนี่ยนิว
ชอบอ่ะ ชอบมากเลยอะ
โทษโทษพี่เกตเมื่อกี้พี่เกตพูดเลยนะ
พี่แอนแสดงอารมณ์ได้เลย
แม่แม่ต้อง
ไม่ครับบอกว่าพี่
ก็โฟมมันสั่ง
แบบว่ากด
แอนแ
ไว้อะแม่
กด
สดงแสดงอารมณ์ได้เลยคนในนี้ต้องการให้พี่แอนแสดงอารมณ์
กดหัวใจให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใจเย็นก่อนตอนนี้ทำทีละอย่างใจเย็นก่อนกดอะไรไปเดี๋ยวหายไปไม่รู้นะ
<laughs> ชอบมากเลยอะ
พี่แอนพี่แอนเข้ามาก็เก่งแล้ว
อะไรอ่ะ เอ้ยแล้วก็ไม่ได้อยู่ถ้ำนะมันก็พอได้อยู่บ้างเพียงแต่ว่าให้เวลากันนิดนึง
อุ้ย แม่แม่รู้ไหมว่าคนดูแม่เท่าไหร่
คนคนดูแม่พันหกพันพันเจ็ดแล้วแม่
ไม่รู้ ซึ่งถือว่าเยอะใช่ไหม
เยอะ
เยอะ
เยอะครับ
เยอะ
ครั้งแรกเลยนะ
เยอะเยอะ
อะดีเลยอีก
โทษใครละเนี่ยดีเลยเนี่ย
ขอบคุณคุณวิลาวัน
เหรอคะดีใจจัง
อ่า
พี่เกดแต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยเดี๋ยวนี้แต่ง
เออ
ขอบคุณค่ะเขาชมว่าแอนสวยอ่ะดีใจมากเลย
ชุดนอนพี่แอน
พี่เกดเขาใส่แขนกุดแบบว่าเดี๋ยวเขาจะเอ่อโชว์แขน
ดีเลยอ่ะ นี่เจมส์โฟมไม่ต้องทำงานทำการแล้วนะวันๆนะ
ก็ทำไปแล้วไงแม่
เหรอชุดนอนเหรอ อย่าโทษเน็ตแอนนะของแอนนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหไม่จริง
บ้านเจมมาอยู่ไกลหรือเปล่า
คือ คือเอาจริงว่า รู้สึกว่าพี่แอน delay
อ่ะ
ผมไม่ได้ delay ผมแค่
ใช่
ดีเลยอ่ะ
อยู่เฉยๆแล้วยังไม่ได้พูดอะไร ของพี่แอน delay เชื่อป่ะ
แม่แม่คือแม่ช่วยดูนิดนึงว่าคือแม่ลองส่องจอผมนิดนึงว่าตอนเนี้ยคือลักษณะจอมันเป็นยังไงจอหน้าหน้าหน้าจอผมเนี่ย
เออก็ได้ ก็เห็นก็เห็นเจมส์โฟมครึ่งตัวเห็นโฟมช่วงแค่ ลงหัวไหล่มานิดนึงอ่ะ ส่วนเจมส์ก็เห็นครึ่งตัวทำไมเหรอ
แม่เวลาเขาให้ของขวัญแม่แม่ขอบคุณด้วยนะที่
ถามอะไรไม่เข้าใจ
ที่แบบที่เขาให้ของขวัญมาแม่อ่านชื่อเขาด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
แม่อ่านชื่อเห็นไหม
พี่ยังไม่รู้เลยตามพี่ก็ พี่ต้องไปใส่แว่นก่อน
<laughs> ชอบชอบ
หาแว่นก่อน
ตลกอ่ะคุณวิลาวันขอบคุณครับ
ให้โอกาสกันบ้างให้โอกาสกันบ้าง
พี่แอนคนชื่นชมพี่แอนเยอะมากตอนนี้
ใช่คนชื่นชมพี่
ให้โอกาสกันบ้าง
คนแบบชอบมากพี่เกณฑ์หัวเราะแรงบ้าไม่ได้หัวเราะแรง
แอนเยอะมาก
แต่พี่
โอ้โห
พี่ใส่แว่นแล้วอ่ะ
แล้วแม่ก็จะมีคนให้ของขวัญแม่แม่ก็จะแบบว่าขอบคุณคุณตื้อตื้อตื้อที่ให้ของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่แอนต้องอ่านเวลาคนส่งของมาพี่แอนอ่านชื่อไม่ทัน
ขอบคุณ แอนจะรู้ได้ไงว่าของขวัญมันอยู่ตรงไหน
อ่ะลองซ้อม ทุกคนลองส่งของให้พี่แอนเดี๋ยวให้พี่แอนซ้อมอ่านชื่อ
ทุกคนลองส่งของให้พี่พี่แอนหน่อยนะคะให้พี่แอนซ้อมหน่อย
พี่แอน
ปียาหลาอย่างเงี้ยเหรอนุชชี่
ทุกคนส่งของพี่แอนพี่แอนซ้อมดูครับ เร็วกว่านี้ครับพี่แอนเร็วกว่านี้เนี่ยพี่แอนได้หมวกแล้วพี่แอนอ่านให้เร็วกว่านี้ครับ
เออเนี่ยเนี่ย
อ่านไม่ทันก็แอนอ่านของหวานอะไรเนี่ยส้มนะอะไรซูเปอร์บ
นั่นแหละครับพี่แอนี
ใช่ไหมเนี่ย
ไวกว่านี้ไวกว่านี้พี่แอนไวกว่านี้
นาง my favorite กบ ใจเย็นใจเย็นก่อนให้โอกาสกันบ้าง
มีแต่คนชมคุณแอนสวยมาก
พูดนะ เจมไปไหนอะ
ใช่
ไปเอาน้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะไม่ใส่แว่นดีกว่าเขิน
เฮ้ยพี่แอนใส่สิ
ดีใจจังได้มาไลฟ์มาแล้วพี่เกด
ครับ
แต่งตัวไม่เรียบร้อยเลย
ชุดนอน
เขาจะเบ่งกล้ามโชว์
อ่านไม่ทันโนบลูดอลฟิน หนูอะไรบีซาร่าเนี่ยเหรอ
แม่อ่านตอนที่คนที่เขาให้ของขวัญแม่ไง พี่ทุกคนใครใคร
โอเคดีเลยอีกแล้วมันมาที่ใครวะเนี่ย
พี่แอนเป็นที่พี่แอน
พี่แอน พี่แอนดีเลย
บ้าน ตรงไหนข้างบนเหรอ
เวลามีของขวัญทุกคนลองส่งของขวัญให้พี่แอนแบบแปลกๆหน่อยนะคะ
ลอง พี เค เลยแม่ลอง พี เค เลยให้พี่แอนงง
มา
จริงเหรอแต่มันก็เต็มนะสัญญาณน่ะ
ตอนนี้เลยจังหวะนี้
เต็มของแม่กับเต็มของทุกคนไม่เหมือนกัน
เพราะถ้าลงไปข้างล่างแอนดี้มันจะชวนแอนเล่นไงหมาพี่ต้องแอบขึ้นมาข้างบน
ลองลองให้พี่แอนลองให้พี่แอน
อุ๊ยปีย่าเหรอ
อ่ะ
คุณตูนขอบคุณมากครับ
เจมส์กับโฟมก็ให้พี่สิเกดก็ให้
กดหน่อยกดหน่อย
โอ้ย
แม่แม่
พี่สิ
แม่แม่กดหน่อยแม่กดหน่อย
กดแม่กดรับแม่กดรับ
โอเคโอเคไปไป ไป
accept accept
ไป
มีใครมา accept อะไรอีก
กด accept ก่อนเร็ว
ไป พี่แอนกดครับกด
อ่ะ
ไปลองดูแม่ลอง
เอ้ยแล้ว
มา
ดู
มา
กดแล้ว
นี่ไงแข่งกันอยู่
มา
เฮ้ยแม่เขาจอเข้าใจแม่ทำงี้แม่ทำงี้
แม่ เขาจะแม่ทำอย่างนี้แม่ทำอย่างนี้
ทำงี้แม่ทำงี้ทำงี้เขาจอเข้าใจครับเขาจอเข้าใจค่ะเขาจอเข้าใจอย่างงี้แม่
ทำอย่างนี้ เขาจะเข้าใจ เขาอย่างนี้นิ้วอีกเออ
อย่างงี้เออ
พี่แอน
เขาจอเข้าใจค่ะ
ใช่พี่แอนบอกให้เคาะเคาะมาพี่แอนอ่านชื่อให้ทันพี่แอนอ่านชื่อให้ทัน
มันไม่ทัน
คุณนัชชาคุณแอนสุภาขอบคุณ
เมย์เหรอ
มากคุณนัชชาคุณแอนสุภาขอบคุณมากคุณอนิต้าขอบคุณมากคุณอนิต้าขอบคุณมากเฮ้ยไม่เป็นไรพี่เกสค่อยๆมาตอนนี้พี่เกสค่อยๆมาเขาไปกันเร็วมากเขา
ส้ม บี อุ้ยทำไมเขาคล่อง
โอ้พี่แอนนำ
ไปกันเร็วมาก
เฮ้ยพี่แอนนำเหรอ
นำเลย พี่แอนนำมากสามพันกว่าพี่แอนอะแค่เคาะอย่างเดียวอะ
พี่แอนนำพี่แอนนำ ตอนนี้พี่แอนได้
เฮ้ย
buff พี่แอนได้ buff พี่แอนได้ buff มาจาก TikTok ทุกคนอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวทุกคนอย่าไปกลัว
สามพัน
เฮ้ยนี่ไงเขาให้ของขวัญแม่แม่เห็น
แล้ว
ต้อนรับแอนหน่อยค่ะ
ลูกโป่งไหม
ทุกคนคุณนัชชาขอบคุณมากแล้วทำไมกูต้องโดนลุมทำไมกูต้องโดนลุ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกคน
มทำไมกูต้องโดนเขาลุมขอบคุณ
ถึงพี่แอนจะมา
ขอบคุณค่
มากทำไมกูต้องโดนลุม
ใหม่แต่ทุกคน
ะโอ้โห
I love TikTok
อย่า อย่าลืม
ขอบคุณมาก
เป็นลม
โฟมนะ
คุณเนสไงขอบคุณมากส่งมาอย่าไปยอมเขาทำไมกูต้องโดนลุมทำไมกูต้องโดนมันลุม
เฮ้ย ทำไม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 พี่แอนนำอ่ะ
กูตัวเอง
พี่แอนนำ
พี่เก
ตัวเอง
เยอะเลยอ่ะ
ตพี่เกตพี่เกตคือเราอ่ะถ้าเท่ากันพี่แอนเขานำไปไกลมาก
ตัวเองมันลุมกู พี่แอนพี่แอนนำไปไกลมากพี่แอนได้ buff จาก TikTok พี่แอนพี่แอนลองพูดว่า
ทุกคนเขาจะเข้าใจให้หน่อย
I love I love TikTok พี่แอนพูดว่า I love TikTok
I love TikTok I love you TikTok
เออพี่แอนเก่งมากครับ
<laughs>
ทุกคนทำไมทุกคนทุกคนมาพี่แอนเข้าไปฟังแล้วสนุกป่ะ
สนุกอ่ะสนุกอ่ะ
มันมันได้คุยกับเพื่อนๆไงพี่แอน
สนุกสนุกสนุกชอบชอบ เอ้ยมีเสียงปรบมือใครให้มา
ตบมือให้พี่แอนตบมือให้พี่แอน
ไอเจมไอเจม
เจมส์มันเลอะเทอะเหมือนกันนะเราอ่ะ
พี่แอนได้ปลาวาน
พี่พี่เห็นบ้านมันเลอะเทอะมาก
จริงปะเนี่ยพี่แอน
ประวาน
จัดเฮ้ย
ได้ประวานเหรอ
คืออะไร
พี่แอนขอบคุณคนให้ประวานพี่
ขอบคุณเขาให้ปลาวาน
ขอบคุณค่ะประวาน
ใครใครใครให้ใครให้
thank you
เออเขาทำเป็นนะเขาทำเป็น
อันคือคือคืออันนี้ปลาอันนี้อันนี้อันนี้ปลาโลมาหรืองูนะเดี๋ยวไม่ใช่ดิ
ห้ามบูลลี่ดิเราให้อากาศกันเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เทพเทพเทพ
เจมส์
ดีดีพี่แอนดี
ทั้งหลายโฟมหายไปไหนแล้ววะ
เทพเทพเราไปไหนแล้วโอ้โหพี่แอนมาไกลมาก
โอ้ย ดูเอาดูเอาผมว่าทำไมทำไมทำไมตอนนี้พี่แอนมาไกลมาก
เทพเทพทั้งหลายหายไปไหนแล้ววะ
ได้เท่าไหร่เราก็ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยดูอะไรไม่ทันเลย
ทุกคนพี่แอนรุนแรงมาก คุณพี่แอนรุนแรงมากทุกคนพี่เกสู้ๆตายทันโอ้ยโอ้ยคุณปัน
มูลค่าปลาวานคือเท่าไหร่หรอโฟมไม่รู้อ่ะ
มูลค่าประมาณเท่าไหร่นะประมาณสี่สี่พันคอย
โอ้ย ประมาณบู thank you คุณเรจอนนี่ขอบคุณมาก
สามพันสี่พันคอย
คุณพัชรินขอบคุณครับมามา
อุ้ยขอบคุณ
อุ้ยขอบคุณ
ดีใจอ่ะ
ครับคุณสายน้ำ
ค่ะคุณใส่น้ำมาแล้ว
ขอบคุณมากคะ
ขอบคุณคุณสายน้ำนะค่รับ
โอ้ยโอ้โห เฮ้ยทุกคนอย่าไปยอมเขาอย่าไป
ใจ
เฮ้ยพี่แอน
ยอมเขาขบวนสามอย่า
เนี่ยโอ้โห
ได้ช็อกโกแลตเห็นเปล่า
ไปยอมเขา คุณนิวคุณแสงขอบคุณครับคุณก๊อ
แม่ไม่รู้
เชอ
แม่แม่ไม่รู้
ฟครับขอบคุณมาก
รี่
เหรอ
พี่เกรีบๆพี่เกรีบอยู่พี่เกรีบอยู่พี่เก
ช็อกโกแลตคืออะไร
ของขวัญ
หายใจไม่ทัน
ไม่รู้
ค่ะ
แล้วเนี่ยพี่เกหาย
แต่ก็ขอบคุณนะคะ
หายใจหายใจไม่ทันแล้วเนี่ยทุกคนคุณกุสุมา
แล้วนี่คืออะไร I love TikTok เหรอ
ขอบคุณมาก พี่แอนพอ
ก็เขาให้ของ
อุ้ย
หมวกมาพี่แอนทำ
ขวัญแม่ม
แม่ไม่รู้ว่าโอ้
มือแบบนี้
า
โหแม่แม่แม่ได้ของขวัญเยอะมาก
พอหมวกพอมีหมวก TikTok มาพี่แอนทำมือแบบนี้วู้วู้แบบนี้ด้วยพี่
แม่เนมจ๋า
เอ้ยขอบคุณมากคุณอนิต้าขอบคุณครับ
อ๋อ แล้วยังไงต่อแล้วพี่ต้องทำอะไร
คุณผม ขอบคุณมากพี่แอนพูดไปเรื่อยๆพูดพูดแบบขอบคุณใช่
ทำยังไงนะ ไปทีเด้
ถ้าเกิดมีหมวกมีหมวกแบบมีหมวกแบบเล่นฮิปฮอปพี่แอนทำแบบนี้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
คุณนกครับคุณ
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
คุณเลยา
คุณแอนคุณคุณแอลนะครับขอบคุณมากครับสำหรับนกกระดาษใช่ป่ะผมอ่านชื่อ
เอ้ยอย่าได้ แล้วพี่ต้องทำอะไรต่อ
เทพเทพโฟมไปไหนแล้ววะ
ถูกไหม
เดี๋ยวก่อนตอนนี้คนที่ให้ของขวัญพี่อยู่ที่ไหน
เขาขึ้นชื่อเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
ข้างบนนี้
ไงแม่
จะขึ้นชื่อ
ใช่ป่ะบนจอพี่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ คุณกบขอบคุณมาก
ณัฐวุฒิณัฐวุฒิปรียาเนี่ยเหรอที่ให้พี่เหรอ
คุณปุ๋ คุณ เพชรน้อยขอบคุณมากครับ
จะมีมันจะเป็นตัวการ์ตูนอะ
ของหวานใช่ป่ะพี่เกตพี่แอนอ่านถูกป่ะ
เขามีแป๊บนึงนะผมผมอุ้ยขอบคุณ
คุณแอลขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จารุวรรณขอบคุณมากครับ
ผมผมขอไปดูช่องแม่ก่อนคือพี่เกดมีคนคอมเมนต์ว่าคือช่องแม่เนี่ยคนให้ของขวัญเยอะมากแต่ว่าแม่
คุณ ครับ
แม่ไม่รู้
แต่ว่าแม่ไม่รู้
ของหวาน
คุณพิต้าขอบคุณ
ของขวัญ
ของ
มาก
กิ๊กยุ้ย
ขวัญ
นี่ไงแม่ของขวัญได้ของขวัญแล้วเนี่ย
ฟ้า ลันลา
ใช่ไม่เป็นไรพี่เกตมาเรื่อยๆไม่เป็นไรพี่เกตมาเรื่อยๆ
อุ้ยมีหมีด้วย
เฮ้ยมีใครมาเกาะอยู่
อ๋อ
ให้น้อยให้มากไม่
ข้างหลัง
มีมี
เป็นไรรักเหมือนกันแต่ให้มากๆจะดีมาก
พี่แอน
พี่แอนทำมือแบบนี้เร็วทำมือแบบนี้ทำมือแบบนี้
พี่แอนดาวิกาให้ของขวัญพี่แอน
จ๋าอุ้ยมีน่ารัก
คุณแอลขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะของขวัญ
โอ้ย thank you มาก
โอ้ยเมฆฝน
คุณ
ขอบคุณค่ะ
เมฆฝนจากไกลฝนตกบ้านผมฝนตก
สายน้ำ โฟมจะ
บ้านผมฝนตก
โฟมโฟมโฟมจะชนะไหมอะเทพเทพโฟมหาย
แล้ว โอ้ยมีผลด้วย
ผมชนะตลอด
ไปไหนหมดอะ
อ่ะมันคืออะไร
เทพเทพไปไหนหมดอะ
คุณประกันชีวิต คุณกุสุมา
เทฟโฟมไปไหนหมด
เออเทพโฟมไปไหนหมดแล้วอะ
โอ้ยมีน่ารักตัวอะไรบินเอ้ยนี่คืออะไรนี่คืออะไร
ไม่เป็นไรเทพเกตเทพเกตไม่เป็นไร เดี๋ยวเทพเกตเดี๋ยวค่อยมาใหม่ เดี๋ยวค่อย
แม่คุณ
เอ้ย
มา
พี่ใหม่ดาวิกาเขาให้ของขวัญแม่นะเป็นอันดับ
สนุกอ่ะ
พี่แอนสนุก
หนึ่ง
สวัสดีครับ
จริงเหรอ
จริงอุ้ยขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณ
ค่ะดีใจ
ค่ะคุณ
สายน้ำ
จัง
สายน้ำ
หูพี่แอนไปไกลมาก
แม
คุณวิวโอ้โห่พี่แอนไปไกลสุด
ไปไกลมากแต่พี่ขอบคุณใครพี่ขอบคุณไม่ทันเลยอ่ะไม่ได้พี่ไม่มีมารยาทนะแต่พี่มองไม่เห็น
ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร เกส พี่เกสมาพี่เกสมาได้เรื่อยๆไม่เป็นไรค่อยๆมาพี่เกสเราแบบ
อุ้ยพี่แอนพี่แอนได้อันใหญ่เลย
แม่ ใครให้แม่มา
ไม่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 คุณใหม่
ใหม่คุณใหม่ดาวิกาให้ของขวัญแม่เยอะมาก
คืออะไร
คุณใหม่ดาวิกาให้ของขวัญแม่เยอะมาก
คุณใหม่ คุณใหม่ดาวิกา
ไม่เอามาให้พี่อ่ะพี่ต้องเอาไปใช้แต่ยามแก่เฒ่า
ทำไมช่องโฟมเงียบแล้วอ่ะ
<laughs>
ทำไมห้องโฟมเงียบมากทุกคน
โอ้ยก็มีคนโทรมารอสักครู่
คุณลิลลี่ขอบคุณมากครับ
มีคนโทรมาด้วยเหรอเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณเอ๋ขอบคุณครับคุณมูมูขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีคนโทรมากลางไลฟ์เหรอ
อ๋อขอบคุณคุณเวลานะครับผม
น่าจะใช่ค้างอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดเวลา โอ้ขอบคุณมาก
พี่แอนชนะ
พี่แอนชนะ เดี๋ยวขอขอบคุณ
แต่ว่าตอนนี้พี่แอนหลุดไปแล้วนะเพราะว่าพี่แอนมีคนโทรเข้า
ขอบคุณคุณสายน้ำนะคะคุณเลยานะคะคุณส้มส้ม
ขอบคุณคุณ แอล
คุณเลคุณเลล่า
คุณแอลผมอ่านถูกปะ
คุณเลล่าเหรอเลล่า
เอ อี พี คุณแอลคุณจารุวรรณ
คุณจรัสพัก
คุณจารุวรรณจา
คุณการ์เด้นวิว
คุณเลล่า
ชิเมโจได
คุณแอปเปิลนะครับ
เทพโฟมไปไหนแล้วอะ
ขอบคุณมาก
เทพส้มเทพวีน่าไปไหนแล้วอะ
หูห้องพี่แอนคนดูขึ้นเร็วมากอะ
อุ้ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณสี่พันสองร้อยคนที่ดูนะ
พี่แอนคนดูเขาพี่แอนหกพันกว่าเลยอะ
หนูวิ ขอบคุณค่ะ
เออ
คนดูห้องพี่แอนหกพันกว่าคนตอนเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่
ถือว่าเยอะ
เยอะมาก
เยอะเยอะเยอะ
รู้สึกเยอะเหรอ
เยอะมากพี่แอนไลฟ์ครั้งแรก อันนี้คือทำไมเสียงหายอ่ะ
อ้าว
โฟมไม่ได้ยินอ่ะ
อืมนะ
อืมอุปกรณ์เยอะงงอ่ะ
เดี๋ยวโทรกลับ โอเค
ไม่ไม่เขาค้างกัน
เมื่อกี้แม่โทรมาว่ะเดี๋ยวค่อยคุย โอเค
พี่เขาค้างกันไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ของผมเมื่อกี้แม่โทรเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปคุยกับแม่
พี่โฟมใช้กล้องอะไรไม่รู้ค่ะเจมใช้
ใช่
ไอ้
คนดู
เดี๋ยว
เจมส์มีกล้องดีก็ไม่บอกนะ
ใครหมื่นแปดพี่แอนเหรอแปดพัน
วันจบแล้วแมนยูแพ้
ขึ้นเป็นอันดับอะไรหนึ่งแล้วของแม่
เท่าไหร่แล้วล่ะคะขอบคุณนะคะให้อะไรแอนกันมาบ้างเนี่ย
เฮ้ยแม่มีคนให้หัวใจแอนให้
ให้อะไรแอนกันมาบ้างเนี่ยต้อนรับแอนหน่อย
ให้หัวใจคุณแอนไปล้านไปล้านแล้วอะล้านหัวใจ
พี่แอนได้เยอะมาก
เฮ้ยแม่มีคนมีคนให้หัวใจแม่ล้าน
แล้วอะ ล้านใจแล้วอะล้านสองล้านหนึ่งจุดสองล้านใจ
ล้านใจแล้วอะ เยอะมาก
พี่แอน
ขอบคุณค่ะ
แม่คุณ คุณดาวิกาให้แม่เป็นวิเป็น
เมื่อกี้พี่แอนทำอย่างนี้โฟมโฟมโฟมเมื่อกี้พี่แอนทำอย่างนี้
นะ เอาให้งูอีกแล้ว
แล้วมันทำไงมันแปลว่าอะไร
น่ารักพี่ ชอบชอบ
เดี๋ยวพี่จะไปหาท่ามาเยอะๆนะ
ได้เลย
ทำไมแค่โฟมไปไหนกันหมดอะหัวใจโฟมไม่ขึ้นเลยอะของพี่แอนเป็นล้านหัวใจแล้วอะ
อุ้ยเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวต้องเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำจะไปคุยกับแม่แม่โทรมา
ขอให้
แม่ไหน
แม่แม่เรา
แม่หรือใคร
แม่ครับแม่แม่จริงๆเดี๋ยวส่งหลักฐานให้ดูได้
เออ
ไปก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่
อันนั้นแน่
พี่แอนผมไปก่อนนะพี่แอนเดี๋ยวเล่นกันใหม่นะ
บายบาย กันครับผมสวัสดีครับเกสสวัสดีครับสุดหล่อ
พี่แอนสวัสดีเจมส์โฟมเดี๋ยวเจอ
สวัสดีครับ
เจอกัน
กันนะเดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวจะเข้าไปส่องนะพี่แอนเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูพี่แอนไลฟ์นะเดี๋ยวเข้าไปทักทาย
บายเฮีย
ได้เลยได้เลยครับ
บ๊ายบายทุกคนขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ
ของแม่คือคนให้ของขวัญกับให้หัวใจเยอะมาก
ขอบคุณนะ
เหรอเจมส์แต่โฟมต้องสอนพี่นะมันยังไงอ่ะ
<laughs>